สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ newy channel นะคะ เวลาที่เรามองท้องฟ้า ท้องฟ้ายามเย็น พระอาทิตย์อัสดง หรือว่าท้องฟ้ายามเช้า ท้องฟ้าจะให้ความรู้สึกกับพวกเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เช่น มองท้องฟ้าแล้วทำให้จิตใจสงบจริงที่สุดค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่นุ้ยชอบ นุ้ยชอบเวลาที่นุ้ยมีเรื่องกังวลใจไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นุ้ยจะชอบมองท้องฟ้า ท้องฟ้าและยิ่งถ้ามีสีสันหลากหลาย มีสีสันเยอะแยะมากมาย จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เนี่ยค่ะ ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เหมือนกับว่ายิ่งถ้าเป็นท้องฟ้าที่สีส้มๆ นั่นหมายถึงว่าในวันวันนี้ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรที่ผ่านมา มีความสุข มีความทุกข์ ความสนุกสนาน หรือไม่ว่ามีความยินดีอะไรก็แล้วแต่ นั่นหมายถึงว่าแสงสีส้มจะบอกเราแล้วว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป และสำหรับนุ้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มองท้องฟ้าแล้วช่วยดึงสติ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ วันไหนที่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือหมดกำลังใจมองท้องฟ้าอาจจะทำให้เรามีสติมากขึ้น เรากำลังทำอะไร เรากำลังทำอะไร เรากำลังเจอกับอะไร แล้วเราจะทำยังไงต่อไป นั่นแหละค่ะ คือท้องฟ้าช่วยดึงสติเรา เพราะว่าเวลาที่เรามองท้องฟ้าจิตใจเราจะมีความรู้สึกว่างเปล่า จะทำให้เราคิดทบทวนอะไรต่างๆนานาที่เราเจอมาตลอดทั้งวัน มองท้องฟ้าแล้วรู้สึกมีกำลังใจ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่ามันเป็นเรื่องจริงสำหรับที่เราอาจจะเจอมา เวลาที่นุ้ยมีปัญหาหรือรู้สึกว่าตัวเองต้องการกำลังใจ ถ้าไม่มีใครพูดด้วย ไม่มีใครพูดด้วย หรือเราไม่สามารถที่จะพูดจะคุยกับใครได้ นุ้ยก็จะอาศัยมองท้องฟ้า เวลาเรามองท้องฟ้านุ้ยจะมีความรู้สึกว่ามีกำลังใจ ไม่รู้นะคะว่าหากำลังใจมาจากท้องฟ้าได้จากตรงไหน แต่ว่ามีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่เรามองแล้วเรารู้สึกผ่อนคลาย เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายกังวล รู้สึกปล่อยวางจิตใจไปกับความสวยงามของท้องฟ้า บางทีบางครั้งเวลาที่มองท้องฟ้าแล้วก็เกิดคำถามก็มีค่ะ ทำไมชีวิตเราถึงเกิดมาแล้วเราเจอแบบนี้ ทำไมเราถึงจะต้องเจอแบบนั้น ทำไมเราจะต้องเจออะไรแล้วแต่ ทำไมเราจะต้องเจอคนแบบนี้ แล้วทำไมท้องฟ้าต้องเป็นสีนั้น ทำไมท้องฟ้าต้องเป็นสีนี้ นี่แหละค่ะ เวลาเรามองท้องฟ้าเราก็รู้สึกต่างๆนานารู้สึกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่าสิ่งที่นุ้ยรู้สึกเลยและท้องฟ้าจะช่วยเราได้อย่างหนึ่งก็คือให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และให้เรารู้สึกว่าเนี่ยถ้าเรามองเห็นแสงสีส้มนั่นหมายถึงว่า วันนี้กำลังจะหมดไป สิ่งต่างๆความทุกข์ความสุขอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดที่เรากำลังเจออยู่ในวันนี้ ในขณะที่เรายืนมองท้องฟ้า ท้องฟ้าจะบอกเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะผ่านไปเธอจะต้องเจอสิ่งใหม่ ซึ่งเธอจะต้องเจออีกแสงหนึ่งพรุ่งนี้อีกแสงหนึ่งที่เป็นอีกสีหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเธอจะต้องเจอกับสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดอย่าเครียดอะไรก็แล้วแต่สู้ๆพระอาทิตย์ท้องฟ้าจะบอกกับหนูอย่างนี้เสมอ แสงสีส้มอ่อนๆสีส้มเข้มให้ความรู้สึกอบอุ่นให้ความรู้สึกผ่อนคลายให้ความรู้สึกเป็นกันเองรู้สึกไว้วางใจรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจนี่แหละค่ะ ความรู้สึกที่พระอาทิตย์กำลังบอกนุ้ย เวลาที่นุ้ยมองนุ้ยจะมีความรู้สึกว่า รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกมีกำลังใจ
แม่ไม่เคยไปนั่งดราม่าให้ใครได้ยิน
รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนกับว่ายังมีใครคนใดคนหนึ่งย
ก็จะพูดแต่กับพวกเรา และคนัที่รู้เรื่องเรามากที่สุดก็คือไอ้น้ำ
งมีคนที่คอย ปกป้องเรายังมีคนที่คอยให้กำลังใจเรานั่นก็หมายถึงว่านั่นก็คือท้องฟ้า
แล้วก็คุยกับแม่จ๋า นอกนั้นก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เพราะว่า
นั่นก็คือแสงอบอุ่นจากพระอาทิตย์ค่ะทุกท่าน
เรามาไกลเกินกว่าที่จะให้คนอื่นเขาเหยียบย่ำเราได้แล้ว
และเวลาที่พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านมองท้องฟ้า ทุกท่านมีความรู้สึกอย่างไรคะ ท้องฟ้าให้ความรู้สึกอย่างไรแล้วพี่ๆเพื่อนๆรู้สึกอย่างนุ้ยบ้างไหมคะ วันนี้ นุ้ยและเด็กๆขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากมายพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปมากด love กดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย